ไปพี่น้อง ตามแม่อลิสไปชิดเป็ดจ้า
เอาซิดบ่ นี่ถ้าใส่มองให้นะอ๋อ
อืมให้นี่ห่างเนาะ
เออให้จังว่าเออให้จังว่าจังว่า ไปบอกมันห่มก่อนพี่น้อง
ไปไปเฮาไป
สบายดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปคิดเบ็ดเนาะ
แม่น
เป็นครั้งแรกของปีพี่น้องคิดเบ็ดปลาเค็งป่า นี่นะบอเลยนี่เนาะ
ไปครั้งแรกของเฮา
เดี๋ยวพวกก็สิใส่บ่ได้เดี๋ยวพวกนี้นะ
แล้วดำหน้าห่างไปใส่บัวลายต้นเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสู่หูสู่คนเนาะ พากันมาชิดเบ็ดกับแม่อลีดพี่น้อง หากสิได้มีเวลามา ครั้งแรกเนาะ
บางที่ละมาก็มันสิได้จักโตนี่นะ
ขึ้นแม่เงินขึ้นแม่ โอ้ย มันสิบ่ได้ย้อนมานี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยงกบก็บ่ได้เยี่ยงเขียดก็บ่ได้ย้อนมานี่ ไปลองชิดเบิ่ง
บ่อนให้เฮามาน่ะนับหลายๆอ๋อ
นี่เนี่ยลองมึงก่อนก็ได้ เออนั่นแหละเฮ้ย ผมดี นั่งอยู่ซื่องั้น หวานลง เอามีเหงื่อพี่น้องเหงื่อด้วงคูณ กับไอ้ ยังก็แมงแมงยังก็
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง เดี๋ยวรอลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ เออนั่นแหละ คือเล่นเจ้ากันแล้ว ไอ้ทีมลงให้คอยในไห้นี่เฮ้ย ทางหลัง ทีมลงสองจำไห้นี่แหละไปจากสิบตอนได้
น้ำมันตื้น
อุ้ยตื่นกับเบสเฮาปรับได้ เอาลองมึงบัด เสียบเงี้ย เบ็ดบอยฮะก็เฮ็ดใหม่พี่น้องมาลองเบ็ดใหม่เนาะ สองลัง อ้าวได้สองตัวแล้วจ้า
ได้แล้วจ้า จำตัวแล้ว
นี่เบ็ดเบ็ดบอยก็กินเด้อ โอ้ย มันกำลังกิน
นี่ได้อีกแล้ว
อืม
โอ้ย
มานมานพี่น้อง
คิดโตหน่อยแท้เนาะ
มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ มวนมวนพี่น้อง
ดวง คูณพี่น้อง อันคือดวงจ้า
เสียบเข้าก้นมัน
ถ้าชีว่าดังบ่ได้เด้อ
เสียบเข้าก้นมันได้หอดน้ำมันหัวนะ
ปลามันสิไปเบิด
เสียบ
ถ้ามันดึงแล้วพี่น้องเนาะ
อืม เจ้าเสียบเหยื่อบ่เป็นเด้อ เจ้าเสียบเหยื่อบ่เป็น เบิ่งสิสอน
เฮ็ดอะไร
เอาออกก่อนเอาออก เอาออกดวง เอาออกเบิดนะอืม เออเอาออกเบิดอย่าให้มันมีเหลือ มันเห็นตายเห็นหยังมันก็บ่กินมัน เสียบก้นเขา เสียบก้นแล้วมันสอดหัวบ่แม่นเสียบเข้าก้นเลย ให้มันหันหมากเบ็ดไปทางนั้น บ่แม่น
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง มาเด้อมาคิดเบ็ดกับบ่าวอ้อยสะลอยปลาเค็งนาหมานอยู่เนาะ
ม่วนๆพี่น้อง ของข้อยมีอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
อืมบ่
ศูนย์จุดห้ากระแจงเนาะ ตัวใหญ่เนาะ
อืม พอดีเถาะ
บอกให้เอามองมาใส่ให้อื่นหน่อย เฮาคิดไปนำเราก็ไปยะมองนำมันเด้ หากปลาเขามันอยากเอาลงบ่ได้แล้วมันอยากใหญ่เลย
มันยาว
มันลม
มันมันชิดขึ้นมาแล้วมันหลุดออกจากเบ็ด
ถ่ายบ่ทันพี่น้องตัวใหญ่เนาะ ข่อยสิบ่ได้น้ำหมานี่พี่น้องอืม ก็ได้สามสี่ตัว
เป็นหยัง มันมันตอดซื่อๆบ่ บ่ถูกซ้ำ โอ้โห ปะโธ่ เย้ยมาเฉยเลยนะ ตัวบ่ใหญ่เท่าข้อยนะ
เรากินแปลว่า อาหารแลงนะ ทอดปลาเค็งเด้อจ้า
ทอดปลาเข็งผู้สาวนอนเต็ง
ได้บ่ล่ะนี่
คนเก่งกินลาบปลาเข็งผู้สาวนอนเต็ง
ได้อยู่นะ
เออนั่นแหละ ม่วนๆพี่น้องมา มาสิบสองผัวเมียจ้ะ อุ้ย ร้อนๆ ใส่มาอีก ใส่คือ
กำลังคักเลย
ใส่ด้วงคือข้อยบอกนะมันสิบ่ร้อนแล้วก็มันปลากินดี
นี่ดวงอันพี่น้อง
นั่นแหละเสียบก้นมันเลย บ่แม่น หั่นให้มันเซิงลงไปนะเออ นั่นแหละมันสอดข้างหัวมันเออนั่นแหละ ไปเอา รอลุ้นกัน มันลมพี่น้อง มันเลยปองยาก ไปไหนไปไหน
คิดสองผัวเมียพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีลมเย็นว่อยว่อย ใช่ เบ็ดเบ็ดร้อนซ้ำ
ได้แล้วจ้านี่ โอ้ พอดีเปิดกล่องพอดีเอ้าหมานไผหมานมัน เอาปลดปลดตัวคอยก่อน
สิได้ตัวหนึ่ง
ต้องใช้เวลาพี่น้อง ต้องอยู่เงียบๆต้อง โอ้ยภาพสองพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
ของเพิ่นยังสิตัวเนาะ
มันข่อยมาแล้ว
ข่อยตัวใหญ่
มันจัดตัวใหญ่ มานอยู่เด้พี่น้อง เสียอีกเยอะ
บ่บ่เชื่อคันมันบ่ตายให้ เริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มค่ำแล้ว
สิได้ยินอยู่บ่คลิปนี้
ได้ยินได้ยิน มันจะลอยตัวมันใหญ่เป็นไงพี่น้อง ได้อีเท่า ได้อีกแล้วจ้านี่ มันจะตัวใหญ่ ปลดเอาปลดเอา ม่วนม่วนพี่น้อง คลิปเบ็ดครั้งแรกของปีเนาะ
จากคลิปมันคือดองดอง
หืม
ข่อยดิ
ปลอมเสียอะไรได้นะ เฮ็ดไหม โอ้โห มาแล้วพี่น้อง อุ้ยหลุด หลุดไปซ้ำพี่น้องเอ้ย มันลม เมา ลมแห้งพี่น้อง ลมแห้งโพด อุ้ย ปลาตอดพี่น้อง ฝนตกแล้วบัดนี้ โอ้ยลมเป็นไงจ้าคนหมานนี่จ้า นี่คนมันหมานน่ะนะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง
มีแต่ตัวซ้ำนี่ตัวบ่ใหญ่เนาะ
เข้าสู่ช่วงสองผัวเมียหากินพี่น้อง ได้ปลามาแล้วจ้า แม่ลิดได้ปลามาแล้ว มันชิด ปลาบ่อยากกินปานใดพี่น้องฝนตกดิน ปกติเราป้อนเบ็ดลงน้ำติ่งแล้วมันก็ได้โลด ส่วนหลายปลาเค็งมีแต่ไซส์นี้พี่น้อง เนาะ ถือว่าใหญ่เติบเนาะทอดกรอบๆกินกับตำบักหุ่ง ได้อีกแล้วจ้า ตัวใหญ่เนาะตัวนี้ อืม ใหญ่เติบพี่น้องตัวนี้เนาะ ค่ำๆลงไปว่าเริ่มมานแล้วฝนจะตก พอดีทอดซ้ำ กำลังกินเบ็ดพี่น้อง รอรุ่น รอรุ่นรอรุ่นพี่น้อง โอ้ได้แล้วทั้งนั้น ไงบ่ ข่อยกำลังกินเบ็ด โอ้คือมานใช่ปะ ตัวใหญ่มากวะ
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่แห้งมาในมือ
มันน้ำใสเด้
อืม
เป็นมันลอยแล้วครับตอนลง
เออ เอ๊ะหันมาอีกทีปัดปลอมเสียเลย โอ้ หันมาอีกทีพี่น้องปลอมเสีย อะไร ว่าย่างไปเมื่อกี้นี่บ่พอสองเลยบ่พอฮอดอันสิบวิซ้ำ
คนมาเนาะ
ประมาณช่วงค่ำนี้เลย โอ้ยบ่ถือซ้ำ ต่อซื่อๆพี่น้องเอ้ย ทางรุ่นพี่น้อง โอ้ย ได้แล้วจ้า นี่ โอ้ย ที่มัดเบ็ดพี่น้องเอ้ยปลาเค็งหลุดตกซ้ำบ่ได้ ได้แล้วพี่น้องนี่ ตัวเมื่อกี้นี่หลุดตกอัน หลุดฉีดแห้งโพสตกให้นี่ ได้ตัวใหม่ตัวนี้หมานหมาน ช่วงค่ำนี่กำลังได้พี่น้อง ตัวใหญ่เติบเนาะ นี่ได้แล้ว ใหญ่เติบอยู่พี่น้องเนาะ สไลด์ก็มีแต่ใส่นี่แหละปลาเข็งหมานช่วงค่ำเนาะ ได้แล้วพี่น้อง คันที่ถ่ายตอนคิดก็ถ่ายบ่ทันพี่น้องมันมักหลุดไปดึงบ่ทันแล้วมันเข้ากอเข้าแล้วก็ ยากเนาะ อืม บ่มีมือกล้องมือกล้องสลอยอยู่พูนพี่น้องแยกกัน จะใส่นี่ล้วนๆพี่น้องปลาเข็งนะ บ่ค่อยใหญ่กว่านี้เนาะ ส่วนน้อยส่วนหลายมีแต่ใส่นี่ ใส่พอดีคิด
คุณพ่อ
ใช่ก็ได้
หมานอยู่เด้นี่ เออเฮ้ย เอื้อยเราปรับกล้องให้ข่อยอันเลขหนึ่งเป็นมุมไก่ได้อ้อย
ว่าว่า
เออมันมีสามระดับ ขนาดจับสันมีเห็นเบิดได้นี่
อืม
เออ เขาถามว่าเอื้อยมันเป็นหยังกล้องเขาคือมัวแท้เขาว่ามันเหลืองมันดำ เป็นน้ำลายปีบ่ค่ะเราเลยปรับแสงขึ้นไหนพี่น้องบ่อนหันขายโทรศัพท์อยู่สวรรค์นะ สลอยสื่อน้ำเรา ม่วนบ่เฮ้ย
ม่วน
ม่วนอยู่แต่ว่า เพื่อเศรษฐกิจเนาะ ไม้ไว้โอ้ยทั้งผ้าลายอ้อยเฮ็ดกำลังแตะเขือบเดียว
อืม มันก็หาก็เอาเฮ็ดเนาะ นี่ นี่บ่ใหญ่ปานใด
อืม
หมานเร็ว
โอ้มาเถอะ
สองตัวพี่น้อง
ตัวบ่ใหญ่เนาะพอดีทอดตัวนั้นนี่เลย
ดีดี ค่อยคำยามแลงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาชิดเบ็ดตั้งแต่สองโมงกว่าตอนนี้ เกือบห้าโมงแล้วพี่น้องเนาะ
สามโมงแล้ว
จะสิเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ
พักกระมูเมื่อเลย
เกือหมูแล้วก็พาลิดกลับบ้านบัดนี้
ไปเก็บผักบ่งบอกกินเลยเดี๋ยวเฮ้ย
อืม
ชิเมื่อต้มอิหยังก็
แกงเทโพ
แกงเทโพ
อืม
ทำมาได้สูตรไปไซตี ยูทูบจ้า ป่าเขาได้อยู่
ได้อยู่ ถือว่าม่วนเนาะ บ่อยากเมื่อพุ่นแหละ ว่าเรื่องคิดสิดเบ็ดนี่บ่อยมักนะ ม่วน หากก็ได้มาสิดครั้งแรกของปี มากับแม่อลีพี่น้องสองคน
เจ้าชิดทั่วดงแดงดงแดงเอาบอก
เฮามาสิดหลังเขาเจ้าเด้เขาเจ้าสิดก่อนเอ้า พอค่ำมาพัดได้ได้นี่ฝนตกมันบ่ถือ
เออมันถือฝนตกช่วงตอนเขาสิลง ตอนเขาสิลงมาน่ะฝนตกแห้งๆได้ ฝนเศร้าแบบ
ฝนตกเลยมันบ่ได้มันบ่เห็นเหยื่อ ปลามัน
บ่ฝนตกมันไปหาแนวกิน บ่ได้
เฮาถิ่มเบ็ดลงมันบ่ได้ยินเสียงน้ำบ่ได้ยินเสียงหยังตกลงเลย
พอปิ้งบ่
มาเบิ่งปลาของเฮาพี่น้อง
ทอดเงินก็ได้
เออโอ้ยบ่ได้เบิ่งคนเนาะ นี่ มีหลายเติบอยู่ เทน้ำอีกที่น้ำหลายโพด สิบ่เหี่ยวบ่พี่น้อง นี่ ถือว่าได้หลายเติบเนาะ ผลงานสลอยกระบอยพี่น้องมึง พอได้กินแรงเนาะ พอได้ทอดกินแรงกับตำบักหุ่งบ่ต้องซื้อกับข้าวเนาะ พากันมาหาอยู่หากินยามค่ำ ถือว่ามาเติบอยู่เนาะ
เจอของแล้วเนาะ
อืม เนี่ย เออ โอ้ หลายตัวเติบอยู่พี่น้อง ปลาเค็งก็มีแต่รุ่นนี้เบิดแล้วพี่น้อง เผื่อฮอดยามลงโต่งก็คือสิใหญ่ส่ำนี้เบิดแหละปลาเค็งนี่ เนาะ ฮอดยามดอกเขาก็คือสิมีแต่พ่อแม่ปลาเค็ง
บ่ตัวใหญ่ก็มีมันหักบ่มากินซื่อ
แม่น พอได้กินแลงเนาะพี่น้องถือว่าหมานอยู่ เดี๋ยวสิเมือหาเกลือหมูก่อนเนาะคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้อง ม่วนเนาะ มากันสองผัวเมีย ไปแล้วสบายดีจังไดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจ
สบายดี
<laughs> อันผู้ถารุ่นเบ็ดถือก็พอแล้ว
อย่ามันแก่เขาก่อเขาแล้วมันบ่เห็น
แม่นเลยถ้ามันแก่เขาก็เขาปุ๊บนี่บ่ได้เลย เห็นว่าจังถ่ายคลิปนำบ่ทันพี่น้อง ก็เขามันที